สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนี่ท้องฟ้าเหมือนจะดี แต่หันมาอีกที พุ้นน่ะ น้องกำลังเดินทางมาแล้ว นี่เห็นไหม นู่นน่ะ มืดตึ๊บมาแล้วนั่นน่ะ อันนั้นคือแนวของฝน หรือก้อนเมฆที่กำลังลอยตัวมานั่นเองเด้อ นี่ เดินทางมุ่งหน้ามาทางบ้านเราแล้ว นี่ดูลมซะก่อนเนี่ย ลมมุ่งหน้ามาทางนี้แล้ว คิดว่าน่าจะหนักเอาเรื่องอยู่สำหรับชุดนี้ นี่เห็นไหม เริ่มมีลมกรรโชกปล่อยๆมาแล้ว นี่เห็นไหม อีกอย่างหนึ่งเด็กๆเรายังไม่ได้เข้าบ้านเลย น้องห่านของเราอยู่ไหนกันก็ไม่รู้เนี่ย เห็นไหมนี่ ดูเดินทางมาแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็ยังสว่างอยู่ เห็นไหม นี่ยังมีเมฆ มี <coughs> พระอาทิตย์อยู่ ตอนนี้แต่อีกฝั่งหนึ่งเริ่มเดินทางมาแล้ว นี่เห็นไหม ดูลักษณะท่าทางแล้ว เราต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วล่ะ ก็จะมีแบตเตอรี่สำรอง เทียน ไฟฉาย แล้วก็ <coughs> สิ่งต่างๆที่มันให้แสงสว่างเรานั่นเอง โซลาร์เซลล์ ไฟฉายเด้อ เพราะว่าฝนตกก็จะตามมาด้วยไฟดับนั่นเอง เพราะว่าจะเป็นเรื่องปกติของบ้านเรานั่นเองเด้อ ถ้ามีฝนก็ดับ ไม่รู้จะดับกี่ชั่วโมง บางทีก็ 3-4 ชั่วโมง บางทีก็แป๊บเดียว แล้วแต่จังหวะของมันนั่นเองเด้อ แต่ตอนนี้เดินทางมาแล้ว นี่ พร้อมรับมือ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปก็จะพาเด็กๆค่อยเข้าบ้านนั่นเองเด้อ นี่สำหรับวันนี้ช่วงเย็นเนี่ยก็ถือว่าเริ่มแล้ว ลมเดินทางมาหาเราแล้วเนี่ย สีขาวๆฝั่งนู้นคือตกแล้วนะ อันนั้นคือตกแล้ว นี่คือชุดนี้น่าจะชุดหนักเอาการอยู่ นี่เห็นไหม ดูลมซะก่อนนี่เห็นไหม ลมเริ่มนำหน้ามาก่อนเลยนี่ เสียงฝนก็บึ้มบึ้มครึ้มครามครึ้มครามมาแล้ว นี่เห็นไหม น่ะ ลมนะเนี่ย นั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม ดูซะก่อนนะ เห็นไหม นั่นแหละคือลมแล้วก็ฝนที่กำลังเดินทางมานั่นเองเด้อ นี่เห็นไหม นี่ แต่ตอนนี้เราต้องค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปก่อน เพราะว่าเราอยู่กลางแจ้ง ฟ้าฝนแบบนี้มันค่อนข้างที่จะอันตรายสำหรับเรานั่นเอง เราต้องไปอยู่ใกล้ๆบ้านเรา เพราะบ้านเรามีสายที่กันฟ้าได้ สายล่อฟ้าบ้านเรามีนั่นเองด้วย ก็จะปลอดภัยพอสมควรนั่นเอง เห็นไหม ดูซะก่อน อันนี้คือลม นี่ เด็กๆค่อยยังไม่ได้เข้าบ้านสักคนเลย ห่านค่อย เดี๋ยวขอทำคลิปก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวพาเด็กๆเข้าบ้าน ว่าฝนมาแล้ว นู่นน่ะ นู่นน่ะ ด้านบนนั้นคือแนวของฝนที่กำลังเดินทางมานั่นเองเด้อ เขาบอกว่าน่าจะโอเค น่าจะหนักอยู่ ดูจากสีเมฆ ดูจากก้อนเมฆ ก็ดูจากเสียง ก็น่าจะเป็นตาย้านคักอยู่ เพราะว่าเราอยู่กลางทุ่งหลังเดียวโดดๆ เลย เห็นไหม เริ่มมาแล้ว นี่ อันนี้ก็แค่เซิร์ฟๆ จิ๊บๆ นี่เห็นไหม อันนี้คือจิ๊บๆ นี่กำลังมาแล้ว เตรียมตัวรับมือ โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ คืนนี้เราจะผ่านพายุฝนด้วยกัน โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย